เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดนิทรรศการ Make A Witch ซึ่งเป็นการแสดงผลงานของนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดีย จำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง ชิ้นงาน โดยนำความรู้ความสามารถในห้องเรียนมาปรับใช้ ผ่านสื่อมัลติมีเดียในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ สื่ออินโฟกราฟิก โมชั่นกราฟิก สื่อสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ สื่อเกมดิจิทัล สื่อวิดีทัศน์ประชาสัมพันธ์ และสื่อสามมิติในรูปแบบ เอ อาร์ วี อาร์ ทั้งนี้ได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์ปริญ บุญกนิษฐ์ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนากิจการและภาคีความร่วมมือ เป็นประธานในพิธีเปิด ณ คราฟต์สตูดิโอ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์